กลุ่มผู้เสียหายจากการถูกหลอกลวงให้เดินทางไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลีย นำโดยนางสมใจ คงขาว ชาวตำบลท่าพล อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายวิภู กิ่งภูเขา นายธนัส จันทร์มุข นายสุกรี คงขาว และนายเพชร บุญชูเชิด เดินทางเข้าติดตามความคืบหน้าคดีที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังเข้าแจ้งเหตุไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 67 แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ และไม่มีการแจ้งเลขคดีอาญาอย่างเป็นทางการ นางสาวกิรณา ต้นเพชร หัวหน้างานส่งเสริมการมีงานทำ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ เผยว่าทางสำนักงานได้ส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวน สภ.ท่าพล และได้ติดตามความคืบหน้าไปยัง สภ.ท่าพล ถึง 3 ครั้ง แต่ยังไม่ได้รับหนังสือตอบรับ หรือแจ้งเลขคดีอาญาแต่อย่างใด โดยล่าสุดมีการนัดหมายให้ผู้เสียหายไปให้ถ้อยคำเพิ่มเติมในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ เบื้องต้นคดีดังกล่าวเกี่ยวข้องกับข้อหาหลอกลวงจัดหาคนไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติการจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน พ.ศ. 2528 โดยมีผู้ถูกร้องเรียนคือนายธนัท นายแจ๊บ ครูแหม่ม และบริษัทเวิลด์วีซ่า ซึ่งอ้างว่าเป็นเพียงบริษัทจัดนำเที่ยว ไม่ได้จัดหางานในต่างประเทศแต่อย่างใด อย่างไรก็ดี ผู้เสียหายยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าบริษัทดังกล่าวดำเนินการจัดหางานโดยผิดกฎหมาย และเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมเปิดเผยว่าเคยมีการเจรจาไกล่เกลี่ยกับฝ่ายผู้ถูกร้อง ซึ่งเสนอเงินคืนรายละ 45,000 บาท แลกกับการกลับคำให้การว่าเป็นการเข้าใจผิด แต่ผู้เสียหายยืนยันว่าการยอมรับเงินนั้นเป็นเพียงการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ไม่ใช่ความยินยอมโดยสมัครใจ ทั้งนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ ระบุว่าได้ดำเนินการร้องทุกข์ตามขั้นตอนแล้ว และอยู่ในอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวนและฝ่ายสืบสวน สภ.ท่าพล ที่จะดำเนินการต่อไป โดยจนถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าในการแจ้งข้อกล่าวหา หรือออกเลขคดีอาญาอย่างเป็นทางการ แม้เหตุจะเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม ปี 2567 ซึ่งกลุ่มผู้เสียหายจึงรวมตัวกันติดตามเรื่องอย่างต่อเนื่อง และเรียกร้องให้มีการบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาด เพื่อไม่ให้กรณีเช่นนี้เกิดขึ้นกับผู้อื่นในอนาคต
ตั้งแต่ปี 2567 ตอนนี้ผ่านมาแล้วเกือบ 2 ปีแล้วค่ะ เรื่องเราก็ยังไม่ไปถึงไหน เราจึงมาติดตามเรื่องต่อเพื่อมาดำเนินคดีผู้ที่กระทำความผิด บริษัทที่หลอกเราไปทำงานจัดหางานให้เรา แต่เราไม่ได้ไปกันสักคน จึงมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้เรื่องของเราได้รับความยุติธรรม และก็นำผู้ที่ทำความผิดมารับโทษให้ได้ เพื่อมาเยียวยาให้กับพวกเราอีกต่อไปค่ะ ก็ตามที่เสียหายนะคะ กู้เข้ามาเป็นแสนค่ะ แล้วก็ดอกร้อยละ 20 ทุกวันนี้เรายังใช้หนี้ไม่หมด ตกแล้ว เดือนละ เดือนเฉพาะดอกก็เดือนละ10,000 กว่าค่ะ ก็ตกกับ200,000แล้วค่ะ ค่าเสียหายที่ต้องรับใช้หนี้เข้ามา ทุกวันนี้อีกอย่างก็ไม่สบายค่ะ ทุกวันนี้อีกคนนึงก็ขาหัก <laughs> เราก็เลยที่ว่าได้รับความเสียหายมากๆค่ะ เรามีหนี้มีสินโดยที่เรา ไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าเราจะต้องมามีหนี้อยู่ตรงนี้ หนี้สินเราต้องมารับใช้ที่ว่าเราทุกวันนี้ก็หากินก็ลำบากอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็ยังมามีหนี้เพิ่ม แทนที่เราจะได้ ไปทำงาน มาใช้หนี้เขาตอนนี้เราไม่มีแล้วค่ะ เงินที่ว่าจะมาลงทุนอะไรก็ไม่มีเลยค่ะตอนนี้ที่ฉันทำผมอยู่นะคะ ซื้อน้ำยาเมื่อก่อนซื้อทีละ2 โล 3 โล ตอนนี้ฉันต้องซื้อทีละขวด2 ขวด ไม่มีเงินที่จะซื้อน้ำยามาลงทุนแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำยาโกกผมอะไรทุกอย่าง ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องใช้หนี้เขาอีกบางครั้งก็เขาก็มาทวงหนี้ มาทวงหนี้ทุกวันนี้ก็ยังบ่ายเบี่ยงเขาอยู่เพราะว่าไม่มีเงินค่ะ เพราะว่า โดนหลอกแล้วก็หาเงินก็ยากค่ะ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีเราก็ยังมา โดนหลอกอีกจึงขอวอนผู้สื่อข่าว ช่วยเหลือกับพวกที่ฉันด้วยค่ะ เพื่อจะได้เงินคืนมาบ้างก็ยังดีนะคะ ค่ะ
รถชนขาหักไม่ได้ทำงาน 4-5 เดือนแล้วรถมอเตอร์ไซค์ผมก็โดนเขายึดไปครับ แล้วผมก็กำลังเริ่มได้ทำงานก็เดินไม่ค่อยดีก็พึกกระพักไป พอดีมาทำงานอยู่กับปาล์มตาซูนี่ครับตาซูนี่ก็ให้ผมมาทำงานล็อกป๊อกแป๊กไปดูแลนู่นดูแลนี่นะครับ ผมก็เลยมากับหลานก็มาเขาก็นัดว่าวันที่ 1 มกราวันที่ 2ที่ 1 กุมภาที่ 3มีนาอะไร เอาไปมาเขาก็โทรว่า พวกคุณไม่ผ่านทุกคน ผมก็รู้ไม่รู้กูจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขา ผมก็มาทำงานผมก็มาโดนรถชนเนี่ย ผมก็พักงาน4 เดือน 5 เดือนถึงมาทำงาน